ตึ้ง เอาไปข้างหน้าพุ่น อ่ะลองลองลอง อหย่างสูงสิโพที่ตายยังมาดิ ห้วยห้วย ใบพักอันนี้บ่ค่อยกิน เอาไปหอยมั้ย เอากิน กินไหม เอาไป สอง สี่ หก แปด เก้า สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบหก สิบแปด สิบเก้า สิบเก้าฟอง กินกิน กินเอา
ที่สองชั่วโมง เขาเบิ่งแล้วสี่ชั่ว เสียบมือเสียบไปใช้
มือนี้ได้ไข่สิบเก้าฟองท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามแรงพี่น้องจ๋าเอาไปเก็บนะบุญเอามาเลย
สบายดี
ปั๊บปั๊บไปหาขุดมัน เดี๋ยวเราจะไปขุดมันอยู่อัน อันนี้พี่น้องขุดมันต้น อันเนี้ยขุดแล้วพี่มาขุดมันต้นพี่
อ๋อ
มันอันนี้พากันขุดกำลังเป็นหัวพี่น้องจ๋า หัวสำเดียวมือนี่มือนี่นี่ แตกเขิบใหญ่นี่ไหม นะเอาเสียมใหญ่นะขุด
มึงเจ้าสิบห้ากูเขียน
เห็นอยู่อันห้อยนี่ มันต้น แต่ว่าอันนี้เนี่ยห้างกระปลูกปีนี้ว่าได้ขุด อันนี้ก็มีเลยตัวนี้มันหักนะมันบริตายเลยนะมันจะเป็นพุ่งหัวธรรมชาติ มันห้านาที เอาไปหมก หัวใหญ่บ่ เห็นแต่ห้อยมันแตกเถิบ ของกินบริอึดพี่น้องเบิง มะเขือเนี่ยอันนี้มะเขือปลูกแต่ปีที่แล้ว เห็นบ่ มะเขือ หมากซุกมันก็หลายเด้ ท่านผู้ชม
เขาชักเขาต้องบาดที่มา
เอาไปต้มซุป
มันต้องตัวถอดได้
ปกติเจแหล่มาเก็บอันนี้มะเขือขาว มันมีมะเขือขาวมะเขือเขียว เป็นตลอดปีตลอดแรงเนาะ เขือนี่ แต่ส่วนใหญ่ปลูกก็บ่ค่อยได้กินแล้วก็สุก หลายๆ อันนี้เป็นมะเขือขาว เนาะมะเขือขาวอันนี้มะเขือเขียว ปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ฉีดยา เบิ่งในมะเขือ มะเขือท่านผู้ชม จนมันแก่บ่ได้กิน เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่เด้ ท่านผู้ชม หลาย มาก ปาดพี่น้องมัน อันนี้มันห้านาทีนะจ๊ะพี่ ยาวไปพุ่น พุ่นยาวไปพุ่น ยาวกับป้ามะเขือพุ่น หัวบักยาวๆหนึ่งพุ่น โอ้ยพุ่นน่ะ
สองหนึ่ง
มันสุดหรือยัง โคตรโพหัวใหญ่อันนี้มันปีนี้เด้ สุดแล้ว งัดขึ้น โอ้ยเสียมตัวนี้ก็ไม่ได้เลือก งัดไปเลย อันนี้มันต้น ข้างงัดไปเลย เออนี่ สุดแล้ว ท่านผู้ชม หัวมันใหญ่ เบิ่งได้พี่น้อง ใส่มันไม่ใส่ มัน โคตรโพ หัวเดียว คือดูบ่มีจะหักให้ดู โอ้ย อืม หัวมัน ว้าว อืม มันมีอะไรยังหลายหัวอยู่ เดี๋ยวขุดอีก มันมีหลายหัวอยู่ ครับ ขุดหัวมันไปหมกท่านผู้ชม เวลาปิ้งไฟอาสุดสนั่นติ อืม อันนี้หัวบ่ใหญ่พี่น้อง ตัวนั้นหัวนั่นเด้ มันต้น มันสับปะหลังมันห้านาที แต่หัวมันหลายอยู่ ถ้าหัวน้อยน่ะพอดีหมก ถ้าหัวใหญ่น่ะหมกยากนานสุก แล้วหัวก็บ่ค่อยผุ พากันผิงไผ่เสมอเสมอ ก็เลยหาแนวหมก หัวใหญ่บ่หัวนะ นี่หัวมัน นี่ท่านผู้ชม เบิ่งดูยังอีกบ่หัวมัน อ่อนเด้ คันหัวน้อยๆแล้วอ่อนคันหัวใหญ่แล้วมันจะเป็นเส้น เอาไปเสื่อมเนาะ เอาไปมกแล้วมันสิหอมกว่าหนึ่ง อืม ยังยังอยู่บ่ ปอกเปลือกมันออกก็ได้เนาะ เอาไปมกแสบ เอาไปเสื่อมใส่กะทิใส่น้ำตาลก็แซ่บ มันนี่พี่น้องอ่อนเด้ มันอ่อน หัวน้อยๆเนี่ยอ่อนถ้าหัวใหญ่แบบนี้จะเป็นเส้น มันใหญ่เกินบ่แซ่บ หัวมัน ซับรถพ่อพ่อพ่อ เดี๋ยวมื้อหลังจะมาขุด มันห้านาที อันนี้มันหัวใหญ่อยากเป็นเส้นเลยนะ บ่แซ่บคือหัวน้อย สามารถปอกเปลือกได้ เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้องค่ำไวไวเสมอนี่ ห้าโมงกว่าตะเวนตกดินแล้ว เห็นบอกค่ำมาแล้วก็เริ่มอากาศหนาวอากาศเย็น ก็เลยหามันไปหมก มื้อเช้านี่หมอกลงแห้งแห้ง หัวใหญ่อยู่ มันมีหากมันอ่ะ หัวมัน หัวใหญ่ๆ เนี่ยมันซับบอนี่ ฮะ มันชุดแล้วเนี่ย ซับมันแล้วพอแล้วพอแล้ว อันนี้มันสับ คุดบ่ถึงซับขาดเครื่อง พอแล้วไปไปไป ถือเอา ถือเอา เอาถือเอาหัวมันมันเอา เมื่อไรพี่น้องหัวมัน ซ้ำนี่ก็พ่อมกแล้ว มะเขือท่านผู้ชม มะเขือก็หลายโพดโพ กินน้ำพันแล้วก็แก่ แต่ว่ามันอันนี้ก็เป็นหัวแล้วแต่บ้านใหญ่เดือนเดือนหน้า จังพูด
อุ้ยหมกมัน
เริ่มค่ำกับอากาศหนาวอากาศเย็นท่านผู้ชมเริ่มค่ำเริ่มมืด ค่ำมืดแล้ว ยังไม่ได้เปิดฟืนเปิดไฟอยู่ พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ เมื่อแล้วท่านผู้ชม สบายดี
สบาย
ไปหาอาบน้ำอาบใน ค่ำมันแห้งกับอากาศหนาวอากาศเย็น